ไอ้บิ๊กถ่ายคลิปไว้ได้บิ๊กอะ
ถ่ายอยู่
ไปอย่างเดียว
เฮ้ย
มึงซอยไปเลยเนี่ย
อย่ายุ่งกับตากล้องข่อย ถึงมันสิบ่ไม่รู้ข่อยก็สร้าง
มึงเบิ่งเลย
มีสไลเดอร์ด้วย
ไป
ไป
โอ้ยไป
ตากล้องสู้ชีวิตครับ
นะ
<laughs>
ว้าว ตากูนี่เสือ
ไปก้อนก็ม้วนเราเห็นมาถ่ายอยู่เลย
เอ้าใครตกเรือ
ถ่ายเลย
เหนื่อยแล้วพี่
เมื่อยบ่บิ๊ก
โอ้นี่เมื่อย
เหนื่อยคนภาค เหนื่อยเพราะภาคไงภาคจนเจ็บคอ
ได้แล้ว พี่ทอเตรียมตัว
เดี๋ยวก็ยัง
เตรียมตัวเผาเลยพี่
เมื่อยวะ
ผมนี่ใกล้แล้วเออ
วันทู
ขาออกมาขาน่ะ
ออกมา ยาใส่แดง
ไปไปตัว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 
น้องเจ้า
ไปไป ไป หนึ่ง สอง สอง สี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยออกมา
เฮ้ย
ขาออกมา
เจ้าเอาสู้สีบอันเล่าอันเสียบใส่กับสู้สีบเจ้า บ่มีตก
เอาขาออกมา
บิ๊กมึงซอยไว้เลย
เอาขาขึ้นมาก่อน
ดึงไว้ตัวดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ไม่พี่จะพาผมตกด้วยเนี่ย
เออ
ใกล้ถึงแล้วอันนี้คือข้างหน้าใช่ไหม
ไปซอยเขาหน่อยซอยเขาหน่อย
เข้าตรงไหนพี่
นะ
เดี๋ยวเราไปอีก
เราไปอีก
เนี่ยซอยเขาหน่อยซอยผู้สาวซอยผู้สาวไปซอยผู้สาวซอยผู้สาว
ต่อได้
ซอยผู้สาวซอยผู้สาว
เอาขาขึ้นมา
ซอยผู้สาวเออเขาไปยังไงนี่นี่พวกยังนี่นี่หมดเลย ไปซอยผู้สาว ตามซอยผู้สาวตามซอยผู้สาว
ผู้สาวใส่ออกนี่
คือต้องไม่จบเลย
ไปอีกก็ได้บ่
ซ้ายขวาพายพร้อมกันเลยครับ
ซ้ายขวาพายพายหน้าพายจำจำ
ดำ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 
เอา จะพาไปไหนนะ
หนึ่ง สอง สาม
เรือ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 
ยอมระวัง เอ้ย
ลงมาเลย
ถึงลานจอดครับถึงลานจอดเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนถึงลานจอดถึงลานจอด เอาละพอละ
ลงได้พี่แล้วมาขึ้นเรือที่เดิมนะครับผมขึ้นเรือลำเดิม
ลงไปยัง
อันนี้
ลงมาเล่นน้ำแบบ
อ๋อ
อะไรเดิม
สไลเดอร์ด้วยเหรอ
ลงฝั่งนี้พี่ลงฝั่งนี้
โอ้ยลูกกัน เอาไปยัง ลงฝั่งนี้ลงฝั่งนี้ เล่นไหม กลัวมันไม่ไหลอ่ะ ไม่ใช่อะไรกลัวมันไม่ไหล
ไป
ยังไม่ได้ดูเลยไปละ
ไป ไปไอ้ซู ไปซูควบคู่เลย ควบคู่ไปเลย โก้ไปควบคู่ไปเลย
ไปเลยเลย
เอาไอ้นี่ทำไมไหลช้ากันอ่ะ ลงนิ่มๆ ไป
พระเอกซีรีส์เกาหลีของเราไปแล้วนะครับ แต่อยู่ ที่ไทยครับผมโอ้โห
ไป
งามงดไม่งดงามครับผมโอเคครับ
ไป
ไอ้เชี่ยไม่เหนียวเลย
แล้วดู
เอา ไป กลับ
မင်းကကတ်ထားတော့
น้ำลงยังมองกันลง
တော့ထုံးစင်းလို့
တကယ်အရင်လည်း
တော့ဒီတော့ထုံးစင်းလို့
เดี๋ยว
ไป
โล ไปเลย ไม่
ไปควบคู่ โอ้ย
ไปไปไป
โอ้โห
ไม่ไปอ่ะดีแล้วอย่าปล่อยมือแม่นะเดี๋ยวแม่ลอย แม่ลอยไปกับฝั่งนะ ไม่ไป
ဒီမှာမောလိုက်
အဲ့မင်းဆိုရတဲ့လေဒီစလိုက်အောက်ထိုင်
ဒီမှာမောလိုက်ဒီကကြီးဆိုမရှောင်းပါ ငါမောင်းနေไป ไป ဝိတ်ပါဝိတ်ကြီးတော့ဝိတ်ခုံတော့
ยังเอ็นมาอีมาโดดนี่บ่เลย
ฮะ อาซูบาแม่เราไม่ได้คู ไป
โอ้ย
บนนี้เขาจับเอาเลย
เรารู้นี่ยาว
คอเราหักเลย
ได้ต้องสิ ว่ามันลอยยากกว่างั้นเดี๋ยวผมว่าเลยมันลงเดี๋ยวสิ โอ้อัญญาดาตัวบอกที่มันลงไหน มาเลยมาเดี๋ยว
အဲ့မင်းဆိုဒီအောက်တဲ့ဒီထိုင်ရောဒီဟုတ်ကြတယ်
ไป ลงนิ่ม
อุ้ยอุ้ย
ไป
လာရဲနာကိုမင်း
ไป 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 ไม่ต้องดันแล้วมันไปเองแล้ว
ไม่ต่อเตะเอ้าเจ้าเลย